Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ปล่อยให้สิ่งมีชีวิตที่เหลืออยู่ กลายเป็นเป้านิ่งให้พวก undead หมอนั่น ไม่มีคาถา ไม่มีคำอธิษฐาน เขาสามารถขับไล่ undead ด้วยกลิ่นอายของเขางั้นหรอ หมอนั่นต้องมีของวิเศษ ขับไล่ undead อะไรสักอย่างแน่ๆ เขาขายอุปกรณ์มือสองอยู่ ของพวกนั้นมันค่อนข้างมีค่า
ฉันเคยเจอเรื่องบ้าๆพวกนี้มาเยอะแล้ว จนตอนนี้พวก undead เลเวลต่ำได้กลิ่นก็จะถูกสะกด
พวกมันเลเวลต่ำกันหมด เธอก็จัดการเองเลย
ถึงพลังต่อสู้จะดูไม่แข็งแกร่งนัก แต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันว่า undead พวกนี้จะมีอาการผิดปกติร้ายแรงหลังจากตาย ถ้าศัตรูไม่ขยับก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรโดยประมาท เสื้อผ้าของพวกมันดูไม่เหมือนของพวกที่อยู่ในขุมนรกเลย พวกมันต้องเป็นชาวเมืองนอกขุมนรกที่ถูกกลืนกินแน่ๆ
พลังเวทมนต์ การไหลของพลังเวทถูกขัดขวาง
มีบางอย่างกำลังมา
สิ่งนี้เพิ่งพูดภาษามนุษย์งั้นเหรอ
สิ่งนี้เพิ่งพูดภาษามนุษย์งั้นหรอ
ผู้เลือนหาย
สิ่งนี้เพิ่งพูดภาษามนุษย์งั้นหรอ
ผู้เลือนหาย
ผู้เลือนหาย
เบื้องหลังหมอกที่มืดมิด คือผู้ควบคุม undead สิ่งมีชีวิตในระดับนี้ไม่จำเป็นต้องใช้โหมด Berserker ด้วยซ้ำ
ความตายไม่อาจทำอะไรสิ่งสกปรกเช่นนี้ได้จริงๆ สิ่งมีชีวิต undead เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่พึ่งพาเวทมนต์เพื่อความอยู่รอด พวกมันล่าเวทมนต์ในตัวผู้เปลี่ยนอาชีพโดยสัญชาตญาณ โดยเปลี่ยนมันให้เป็นพลังชีวิต ยิ่งอาชีพที่มีเวทมนต์มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งน่ากินมากขึ้นเท่านั้น
อาชีพเวทมนต์บริสุทธิ์มีเพียงคนเดียว ยี่หลิง ยี่หลิง อย่าใช้เวทมนต์
พลังเวทมนต์ ฉันควบคุมมันไม่ได้
นี่ไม่ใช่เวทมนต์สร้างความเสียหาย แต่เป็นการช่วยให้เธอเย็นลง
เธอจะตกเป็นเป้าหมายนะ
ไม่เป็นไร อัศวินมีหน้าที่ปกป้องแนวหลัง ทำตัวให้กลายเป็นเป้าหมายของศัตรู จัดการไม่หมดสักที
หลบไป
เข้าใจแล้ว
Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ